โดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรปัญญาภรณ์
พระสงฆ์ก็ทยอยลงจากพระอุโบสถ
เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าอาวาสวัดกลางพระอารามหลวง
สวดถวายเป็นพระราชกุศลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เมตตาแสดงพระธรรมเทศนา
ผู้เป็นประธาน
33
ทอดผ้าไตร
แล้ว ฮะ
ห้าไตร พระราชาคณะแสดงพระธรรมเทศนาและพระองค์เสร็จสุภวัต
ตกลงเราขาดเท่าไหร่กันแน่
สดับปกรณ์เสร็จแล้วอนุโมทนาถวายอดิเรก
เมื่อกี้6 นี่ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ปฏิบัติเหมือนกับการรับพิธีใหญ่ได้ต่อเนื่องทุกวันเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระองค์ท่านน้อมถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับ
โอเค
ข้อ ห่วงใยมีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่อง
พระสงฆ์ทยอยขึ้นพระอุโบสถ
การพนมมือ การไม่พนมมือในช่วงของการ
ตามลำดับหมายเลข
อนุโมทนาและการถวายอดิเรกนะครับอนุญาตให้ทุกท่านได้เจ้าหน้าที่จะได้ไม่ต้องเดินไปบอกหรือว่าไปกระซิบท่านนะครับ ก็จะเป็นการไม่ให้เกียรติผู้เข้าร่วมพิธีนะครับ ว่าจะต้องไปกระซิบว่าลดมือลงครับลดมือลงครับก็จะ ดูไม่งามนะครับ ก็ขอชี้แจงข้อปฏิบัติให้กับ ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านได้ทราบพิธีการทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่ 17 นาฬิกาแล้วเสร็จประมาณ 19 นาฬิกานะครับ ถ้าเป็นวันปกติก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะครับ 18 ถึง 19 วันนี้จะเริ่ม 17 แล้วเสร็จประมาณ 19 เรียนให้กับผู้ร่วมพิธีทุกท่านได้ทราบครับ ขอบพระคุณครับ
พระสถิต ในดวงใจไทยทั่วหล้า พระเมตตาเปี่ยมล้นใจไทยทั้งผอง กราบบังคมทูลลาน้ำตานอง ขอทรงครองสวรรคสถาน
โดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรปัญญาภรณ์
พระสงฆ์ก็ทยอยลงจากพระอุโบสถ
เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าอาวาสวัดกลางพระอารามหลวง
สวดถวายเป็นพระราชกุศลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เมตตาแสดงพระธรรมเทศนา ลำดับขั้นตอนพิธีในการแสดงพระธรรมเทศนาเมื่อเจ้าพนักงานพิธีได้ตั้งแต่งอุปกรณ์พิธีต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จะนิมนต์พระราชาคณะรูปแสดงพระธรรมเทศนาขึ้นนั่งบนธรรมาสน์นิมนต์พระสงฆ์จตุรวัตรสวดธรรมกถานั่งประจำที่อาสน์ ท่านผู้เป็นประธานจุดเทียนดูหนังสือเทศน์ที่หน้าที่นั่งให้เจ้าพนักงานพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์แสดงธรรมจากนั้นท่านผู้เป็นประธานแล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาธรรมที่หน้าที่นั่ง เจ้าหน้าที่อาราธนาศีลพระราชาคณะรูปที่จะแสดงพระธรรมเทศนาให้ศีลด้วยคัดลอง จากนั้นเจ้าหน้าที่อาราธนาธรรม พระราชาคณะแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน จบ เจ้าหน้าที่นิมนต์พระราชาคณะรูปแสดงพระธรรมเทศนาลงจากธรรมาสน์มานั่งที่อาสน์ ท่านผู้เป็นประธาน ในพิธีจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบังมุขที่หน้าพระสงฆ์ที่เบื้องหน้าพระสงฆ์จตุรวัตรสวดธรรมกถาจากนั้นพระสงฆ์จตุรวัตร สวดคาถาธรรมบรรยายรับเทศจบ ท่านผู้เป็นประธานถวายเครื่องไทยธรรมกัณฑ์เทศแด่พระราชาคณะรูปที่ได้แสดงพระธรรมเทศนาไปแล้วจากนั้นเจ้าพนักงานพิธีเข้าลาดผ้าขาวรองโยงลาดพระภูษาโยงท่านผู้เป็นประธานในพิธีทอดผ้าไตรจำนวน5ไตรถวายพระราชาคณะรูปแสดงพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์จตุรวัตรสวดคาถาธรรมบรรยาย สดับปกรณ์แล้วอนุโมทนาและถวายอดิเรก เจ้าหน้าที่นิมนต์พระราชาคณะรูปที่ได้แสดงพระธรรมเทศนาแล้วและพระสงฆ์จตุรวัตรสวดธรรมกถาลงจากอาสน์ที่หน้าตู้อภิธรรมพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมจบเจ้าหน้าที่ถอนตู้อภิธรรมพร้อมด้วยเครื่องบูชา แล้วลาดผ้าขาวรองโยงลาดพระภูษาโยงเบื้องหน้าพระพิธีธรรมท่านผู้เป็นประธานลอดผ้าไตรจำนวน4ไตรพระพิธีธรรมสดับปกรณ์เป็นเสร็จพิธีครับ ในธรรมเนียมการบำเพ็ญพระราชกุศล เพื่อถวาย